ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม กับมื้อนี้ก็มาพ้อกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับแม่เวิร์นเนาะค่ะ แม่เวิร์นนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปตกเบ็ดเนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นจังไดเนาะค่ะ ความฝันของแม่เวิร์นสิเพิ่มเติมแนวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่เวิร์นพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะแม่เวิร์นค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่เวิร์นสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เวิร์นค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมา หาแม่เวิร์นเนาะค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าแม่เวิร์นฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันเห็น เจ้าที่เจ้าทางแม่เวิร์นว่าเรื่องราวความฝันของแม่เวิร์นนี่เป็นไปเป็นมาแบบใดก็บอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะแม่เวิร์น
โอ้ยไปสีดเบ็ดก็ยังว่า
ค่ะ
ไปสีดเบ็ด ยามแมลงมาฝันเห็นคนเฒ่า ฝันเห็นคนเฒ่าหลังคอม
ค่ะ
บ่แม่นหลังคอมดอกมันหนามบ้านี่
บาตูนขึ้นค่ะ
คอม บาตูนขึ้น
เป็นเนื้อเป็น
โอ้ยว่ามาคนขี้คอยลูก
คือจังเนื้อเฮาตูนขึ้น
เออเป็นคือเหนือเฮาตูนขึ้นนี่แหละ
บางไต่ข้อเนาะค่ะ
เออ ก็ย่างออกมากับพอดีทางเขาเฮือนข่อยนั่นล่ะลาพาหลานย่างออกมา
ค่ะ
แล้วมาส่งบ่จาก
อื
<laughs> คนกิ้งเขาก็ลุกขึ้นหยาบหยาบ
ม
อัน
ขึ้น
แม่เวิร์นไปไสค่ะเพิ่นจังเลยมาส่ง
ไปสีดเบ็ด
โหแม่เวิร์นไปหากินเนาะขอโทษเด้อค่ะเว้าผิด
ไปหากินไปสีดเบ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาได้สีดเบ็ดนั่นได้ปลา3ตัว เบิดมือหอดคำ
อ๋อ
ปลาขะแยง2ตัวปลากาตัวหนึ่ง
ค่ะแม่เวิร์นนี่เคยไปบ่คะไปสิทธิ์เบ็ด
บ่เคยไปจักเถื่อกำลังไป
ค่ะ
อ๋อ
พอดีไปเห็น กลับมาพากันยำแรงมาพากันมา
ค่ะ
ย่ำขึ้นมาฝัน ก็คนเฒ่านั่นล้างคอมนั่น
ค่ะ
ก็บ่ได้ย่างไปทั้งโตจะเป็นโตกดอกย่างมาทั้งตะเวนออกเลยพาหลานย่างมา
ค่ะ
เพิ่นว่าสิพาหลานเพิ่นมาบวช
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคนเฒ่าล้างคอมนั่น แล้วนุ่งเสื้อขาวแขนสั้น ผ้าเบี่ยงบ่ายสีขาว สินไหม
ค่ะ
ห่มขาวมา
ผมขาว
ค่ะ
แต่ว่าสินนั้นสินไหม
อ๋อ
แต่ผู้ชายนั่นหลานเพิ่นนั่น6คนนั่น นุ่งสูง ขายาว สีขาวเบิด
ห่มขาวมาเบิด
ทั้งหก ห่มขาว
ค่ะ
สิพาหลานไปบวช
ค่ะ
ค่ะ
เออพาหลานไปบวช
เพิ่นว่าบวชไสค่ะค่ะฮู้บ่ได้คุยกันบ่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปบวชไสเพิ่นว่าสิพาหลานไปบวชหลานชายนั่นว่าไอ้ ยายอายุแก่แล้วสิพาหลานไปบวชก่อนเพิ่นว่า
ค่ะเพิ่นย่างไปบ่คะ
พาแม่ยายไปบวช
เพิ่นย่างไปเนาะ
บ่า
ย่างไป
ค่ะ
ย่างมาจนตะเวนออกพี้ล่ะ
กลับทางเก่าบ่ค่ะ
กลับทางเก่า
ค่ะ หม้องที่ยายไป ทกเบ็ดนั่นสิเป็น มีบ้านคนมีหยังบ่ค่ะตามไปนั่นหรือเป็นป่าเป็นดงค่ะ
เป็นป่า
เป็นป่า
ป่ายางเขาป่ายางป่าปาล์ม ข้างหนึ่งนั่นมันสิเป็นทุ่งนาข้างหนึ่งน่ะมันสิเป็นป่าปาล์มกับอันป่ายางเขา
ค่ะ ค่ะ
ฝันน่ะ
แต่ว่าคุณยายหั้น
ค่ะ
คิดว่าเป็นเจ้าที่แม่นบ่คะ
เจ้าที่แน่นอน
ไปตกเบ็ดไสก็ได้ปลามีมื้อนั้นบ่ได้แม่นบ่คะ
บ่ได้ยังว่าได้ปลาอันขะแยงสองโตปลากาตัวหนึ่งปลากากับตัวเท่านี่
น้อยๆ
น้อยๆ
คุณยายนี่ไปตกเบ็ดกับไผคะ
กับแม่บ่ำแล้วก็กับอัน แม่เพ็ญ
ค่ะบัดนี้ สอบถามคุณยายอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไอ้ผู้เฒ่าที่คุณยายเห็นในความฝันนั่นเป็นผู้หญิงแม่นบ่คะ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงหลังกอม บ่แม่นคือแม่ยายนี่ได
เป็นผู้หญิง
เป็นคือหลัง
หลังมีโหนก
มีโหนกมี
โหนกขึ้นมาเนาะค่ะโหนกอยู่แถวแถวบ่า
แม่น บ่า
ถ้าสิว่าหลังค่อมก็บ่แม่น
ก็บ่แม่นมันเป็นเทิง
เป็นโหนก เป็นโหนกเนาะค่ะ
หลังหอเขาเอิ้นหลังหอ
ค่ะ
ผู้เฒ่าโบราณเอิ้นหลังหอเนาะ
เออเฒ่าโบราณเอิ้นหลังหอ
หลังหอ
หลังหอ
เอิ้นหลังหอ หลังหอ
อืม
ดังหอ
หลังหอก็คือหลังตูน
ดัง มุดังตู
หลังตูนหลังตูนเป็นหลัง
หลังตูนๆขึ้น
ค่ะ
ตูนใส่เสื้อสีขาวผายเบียงบ่าย
หักบ่แม่นอยู่แอวอยู่
ค่ะ
บ
หยังเนาะอ่ยู่ช่วงบ่าไหล่
ทางหลังก็บ่แม่น
ช่วงไหล่เนาะ
แอวก็บ่แม่นช่วงบ่าไหล่
ค่ะ
โหนกดัง
เป็นช่วงบ่าไหล่
เป็นโหนกเป็นโหนกเหรอคะ
โหนกหลังเนาะค่ะเนาะเป็นโหนกข้างหลัง
อืม
เป็นโหนกตูนขึ้นมาเนาะค่ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นพาหลานเพิ่น เพิ่นสิพาหลานเพิ่นไปบวชแม่นบ่คะ
พาหลานไปบวชเพิ่นว่าแม่ยายแก่แล้วเพิ่นว่า
หลานเพิ่นนี่ก็ผู้ชายทั้งเบิดบ่คะคุณแม่
ผู้ชายเบิดทั้งหก
ผู้ชายเบิดทั้งหกเลยเนาะค่ะ บัดนี้ มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะคุณแม่ถ้าให้คุณแม่ ตีคุณแม่มักนี่คุณแม่สิมักตัวใดสิตีไปตัวใดคะ
แม่บ่เคยซื้อเลขจักสิว่ามักตัวใด
นี่ล่ะ
ค่ะ
บอกตรงๆเออ
แต่ว่าให้แม่แปลนี่สิแปลตัวใด
ค่ะ ถ้าแม่แปลนี่แม่สิแปลตัวใด
แม่สิแปลก็แปลก็ว่า96แล้วล่ะคนเฒ่าผู้หนึ่งเออ
ค่ะ
ค่ะ
96บัดนี้
96
ถ้า
ผู้เฒ่าที่มานั่นเป็นผีคือเป็นคนค่ะ คิดว่าเจ้าที่ก็ต้องเป็นผีเนาะ
ก็ผีแหละเนาะ
คันสามโตที่เอาหยังเขา
หึ
คันสามโต
เอาศูนย์ที่ใส่ข้างหน้า
ค่ะ
เอาศูนย์ใส่เนาะค่ะ
อืม
เอาศูนย์ใส่
เอาศูนย์นะ096ติล่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเจ้าที่นี่ก็เพิ่นก็บ่แม่นคนอยู่แล้วเนาะก็เป็นอัน
คนเจ้าที่เขา เจ้าที่ เออ
ก็ต้องเอาศูนย์ใส่เนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ก็เป็น 0 096
096 คันซื้อก็ซื้อ096
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเชื่อหลายแล้วก็บ่เคยฝันจักเทื่อเออ
ความฝันเนาะความฝันค่ะ ความฝันของยาย
บ่เคยฝันจักเทื่อ
อื
ฝันแนวนี้บ่เคยจักเทื่อ
ม
ฝันกับฝันแปลกโหลดเนาะ
เออ ฝันเห็นคนเฒ่าก็ พาหลานไปบวช
ค่ะ
หลานก็หลาน6คนมีแต่ผู้ชายบ่มีผู้หญิงพอคนใดมีแต่ผู้ชายเออต่อย
ค่ะ
อืม
ค่ะ มัน
อายุของคุณยายนี่จักปีค่ะได้จักปี
65 66เข้า
ค่ะ65 66ค่ะ
65ย่าง66เนาะค่ะคุณแม่
อืม
ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยัง ก็ยังมีมื้อนั้นฝันคือเดียวพาเพิ่นไปสิเบ็ดนั่น
ค่ะ
แต่บ่เคยจักเทื่อเนาะ
ค่ะ
บ่เคยจักเทื่อ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
ฝันครั้งแรก
ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้
ค่ะ
ขอบคุณ
ข
า
ค่ะ
อบคุณค่ะแม่
ขอบคุณคลิปนี้เฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่เวิร์นเนาะค่ะแม่เวิร์นนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปตกเบ็ดเนาะค่ะ เพิ่นไปตกเบ็ดกับหมู่เนาะค่ะหมู่เพื่อนบ้านเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นไปตกเบ็ดเพิ่นก็ได้ปลาสามโตวเนาะค่ะ เพิ่นได้ปลาสามโตวตัวเลขของแม่เวิร์นก็096ค่ะ65 66ค่ะกะให้โชคให้หมานไปกับความฝันของแม่เวิร์นเนาะค่ะเนาะกะให้มีเงินมีทองไหลมาเทมากะ ขอให้สุขภาพร่างกาย แข็งแรงแข็งแรงเนาะค่ะ ให้ร่ำให้รวยให้เฮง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 ปังปังเนาะค่ะ กะ16ตุลา2566ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำหน่อยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ